คลิปในวันนี้รีวิวใช้งานเลนส์สำหรับคนชอบละลายหลังแบบจัดๆ กับตัวนี้ครับ Meike ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง Manual Focus ครับ อืมโอเคสวยหนึ่งสอง คลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปทดสอบใช้งานกันนะครับ กับเลนส์ตัว Meike ห้าสิบ มิลลิเมตร Manual Focus นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ Full Frame นะครับ เอฟ หนึ่งจุดสอง ซึ่งที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็น อาร์ เอฟ Mount นะครับ หรือว่าตัวเลนส์ที่ใช้กับตัวกล้อง Canon นั่นเองนะครับอ่ะก็ผมมีเลนส์ Manual Focus กับเขาสักทีนะ กับตัวกล้อง อาร์ หก ของผมเนี่ย อยากได้เลนส์ระยะกลางนะครับ ที่มีรูรับแสงกว้างๆให้ละลายหลังนะครับ depth สวยๆ โบเก้สวยๆ ละลายแบบแทบมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ เห็นโบเก้แล้วแบบละลายใจไปเลย กับตัว ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดสอง Meike ตัวนี้ครับ ลักษณะดีไซน์ของเลนส์ตัวนี้นะครับ เลนส์ตัวนี้ก็จะเป็นโลหะทั้งหมดเลยนะครับ ให้ความแข็งแรงแล้วก็คงทนแน่นอน แต่แลกมาด้วยน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ กับ body ที่เป็นโลหะทั้งตัวแบบนี้ แต่ว่า body ของเขาเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างสวยงามนะ ตัว body ของเขาเนี่ยก็จะมีวงแหวนอยู่สองวงแหวนเท่านั้นเองนะครับ ด้านบนกับด้านล่าง ตัวด้านล่างเนี่ยจะเป็นปรับโฟกัสนะครับ ตัวนี้ จะเป็นการปรับ manual focus นั่นเองนะครับ อยากโฟกัสเข้าระยะไหนเราก็สามารถที่จะหมุนปรับที่วงแหวนโฟกัสตรงนี้ได้เลย ส่วนตัวด้านบนเนี่ยจะเป็นวงแหวนปรับรูรับแสงนะครับอ่ะเราก็สามารถปรับรูรับแสงได้ที่ตัวเลนส์เลยแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ เอฟ ยี่สิบสอง นะครับ จนไปถึง เอฟ หนึ่งจุดสอง ก็คือถ่ายในที่แสงน้อยก็ดีนะครับ หรือว่าจะถ่ายละลายหลังโบเก้สวยๆ ก็งามนั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเมาส์โลหะนะ แต่ว่าไม่มีพวกเชื่อมต่อพวกระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพราะว่าเลนส์ตัวนี้เป็นเลนส์แบบ manual focus ให้ช่องที่ค่อนข้างใหญ่แบบนี้มาเลย ด้านหน้านะครับจะเป็นตัวหน้าเลนส์นะครับที่เคลือบผิว multi coating มาด้วยทำให้ภาพคมชัดนะครับ แล้วก็แสง flare เนี่ยไม่ฟุ้งกระจายเกินไปนะครับ หน้าเลนส์ตัวนี้ก็จะเป็นตัว หกสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะ อันนี้ก็คือลักษณะของ body เขานะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลย มีแค่วงแหวน สอง วงแหวน ปรับรูรับแสงกับปรับโฟกัสนั่นเองนะครับ แล้วคราวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกไปใช้งานจริงๆนะครับ จะไปถ่ายในคาเฟ่นี่แหละ ไปลองดูซิว่าเฮ้ยมันหมุนโฟกัสยากมากไหม หรือว่าโทนภาพหรือว่าความคมภาพที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราออกไปถ่ายกันก่อน แล้วเรามาดูรูปภาพกันนะครับ ระหว่างการใช้งานนะครับ เลนส์ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นเลนส์ที่ manual focus นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ เรื่องของความเคยชินนะครับในการ Manual Focus สำหรับภาพนิ่งเนี่ยตัวกล้องใหม่ๆแน่นอนครับเขามีตัว Peaking Focus ให้อยู่แล้วนะครับเวลาเราโฟกัสเข้าจุดไหนเนี่ยมันก็จะมีแถบสีขอบสีขึ้นนั่นเองนะครับอย่างตัวกล้องของผมเนี่ยที่เป็น Canon อาร์ หก นะครับเวลาโฟกัสเข้าไปที่จุดโฟกัสแล้วเนี่ยมันก็จะมีตัวแถบสีขึ้นให้แบบนี้เลยเพราะฉะนั้นถ้าใส่กับตัวกล้องใหม่ๆเนี่ยคือไม่ได้มีปัญหาเลย คือดูโฟกัสง่ายนะครับเราก็ดูที่ Viewfinder ก็ได้นะครับจะให้การโฟกัสที่ค่อนข้างแม่นยำกว่านะครับก็ไม่ได้ยากนะครับตัวโฟกัสของเขาเนี่ยไม่ได้หมุนแบบโหเยอะนะแค่หมุนแค่นี้ปึ๊กหมุนมาอีกทีกึ๊กแค่นี้เองตัววงแหวนของเขาเนี่ยไม่ได้ปรับโฟกัสแบบไกลมากเนี่ยแค่นี้ อ่ะแค่นี้ในการปรับโฟกัสของเขาเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเวลาเราหมุนโฟกัสเนี่ยมันก็ไม่ต้องแบบเฮ้ยทำให้กล้องสั่นนะครับเวลาเราถ่ายวิดีโอเนี่ยคือมันหมุนแค่นี้เราสามารถจับได้นิ่งๆสามารถหมุนโฟกัสได้แบบง่ายๆนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของการปรับรูรับแสงเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ วงแหวนเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวที่ปรับรูรับแสงหนืดเนี่ยมันดีนะแล้วก็ตัวโฟกัสเนี่ยหนืดด้วยเหมือนกันก็ดีเหมือนกันนะครับเวลามือเราไปโดนอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่เปลี่ยนจุดโฟกัสหรือว่าปรับรูรับแสงเองในมือที่ผมไปโดนเนี่ยยังไม่เลื่อนเลยเราต้องบีบแล้วก็ทำการหมุนโฟกัสส่วนผลลัพธ์ที่ได้มานะครับกับเลนส์ตัวนี้รูปภาพที่ได้นะครับความคมเนี่ยก็คือผมลอง crop ให้เพื่อนๆได้ดูกันกับเลนส์ตัวนี้ว่าเฮ้ยพอขยายพอ crop เข้าไปแล้วเนี่ยความคมระดับไหนคือเลนส์ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าให้ความคมที่คมมากๆเลยนะครับ เหมือนภาพที่เห็นเลยส่วนเรื่องของโบเก้แน่นอนครับ เอฟ หนึ่งจุดสอง หรือว่ารูรับแสงกว้างขนาดนี้ถ่ายในที่แสงน้อยก็ดีนะครับหรือว่าจะถ่ายตอนกลางวันแบบละลายหลังเนี่ยก็ละลายหลังได้ถึงใจเลยนะครับก็แบบโอ้โหโบเก้เนี่ยกลมสวยเลยแล้วก็เรื่องของ depth ต่างๆคือ depth ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีมากสำหรับเลนส์ตัวนี้ถือว่าเป็นเลนส์ที่ให้คุณภาพที่ค่อนข้างดีมากนะครับเรื่องของสีสันเนี่ยคือให้โทนสีที่ค่อนข้างละมุนแล้วก็สวยนะครับดูเป็นแบบ cinema นิดๆนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของวิดีโอเนี่ยการละลายหลังเนี่ยคือสวยมากๆเลยนะมันละลายหลังได้แบบถึงใจเลยเหมาะกับแบบถ่ายวิดีโอ cinematic portrait อะไรต่างๆเนี่ยเลนส์ตัวนี้เหมาะมากๆนะครับแต่ต้องฝึกฝนในการหมุนปรับโฟกัสนิดนึงนะอันนี้ก็คือวิดีโอที่ได้จากเลนส์ตัวนี้นะครับ และนี่ครับก็คือการทดสอบใช้งานเบื้องต้นให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเลนส์ตัวนี้ได้รูปภาพประมาณนี้ แล้วก็ได้วิดีโอประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปถ่าย portrait ถ่ายภาพกลางคืนด้วยเลนส์ตัวนี้ให้ดูอีกประมาณ สอง คลิปนะครับ ติดตามชมกันนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว สวัสดีครับ